สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาชม วิธีเฮ็ดกล้วยฉาบนะคะ จากกล้วยโบราณนะคะ กล้วยโบราณคือกล้วย นี่คือกล้วยเลี้ยงเด็กทารกแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่นะคะ รุ่นโบราณเพิ่นจะใช้กล้วยนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ บ้านยายม้วนเอิ้นกล้วยตีบจ้ากล้วยตีบกล้วยตีบกล้วยตาบนะคะ เพื่อนๆจ้ายายม้วนก็น้ำน้ำแล้วก็ผสมเกลือนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เพื่อจะมาทำการแช่กล้วยบ่ให้กล้วยเฮาดับจ้ะเพื่อนๆก่อนอื่นเฮาก็จะมาปอกกล้วยกันเลยค่ะนะคะ ลักษณะลูกของ กล้วยตีบนะคะ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ เพื่อนๆห้าเหลี่ยมบางลูกก็ห้าเหลี่ยมบางลูกก็สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะแล้วแต่ลักษณะของเขาจ้ะเพื่อนๆ เปลือกของกล้วยตีบก็จะหนาๆนะคะ เพื่อนๆแต่ว่า ถ้าหากเขาสุกนะคะ กล้วยตีบเนี่ยก็จะ อร่อยมากๆนะคะสำหรับยายม้วนนี่ชอบนะคะ เพื่อนๆ สำหรับกล้วยพันธุ์นี้ก็จะห่างหายจากสายตาไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าทางตลาดบ่ต้องการ นอกจากที่ ครอบครัวใดครอบครัวไหนที่เพิ่นติดใจในรสชาติก็อนุรักษ์ปลูกไว้กินนะคะ เพื่อนๆนี่ก็บ้านยายม้วนก็บ่มีนะคะ แต่ว่าญาติเพิ่นยังปลูกไว้อยู่นะคะ เพิ่นก็ได้นำมาให้นะคะเครือหนึ่ง ยายม้วนก็จะนำมา ทำกล้วยฉาบจ้าเพื่อนๆสองหวีนะคะ ก็ เขาก็จะหนาๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ปอกง่ายมากๆเลยจ้าเพื่อนๆนะคะ กล้วยนี้ใช้ใช้ตากนะคะ เวลาเขาสุกงอมจ้าเพื่อนๆจะแค่ออกเป็นร้อนสามร้อนนะคะของ ของ ลูกกล้วยเขาจะเป็น เป็นซีกเป็นซีกจะมีสามซีกในกล้วยลูกหนึ่งนะคะ ก็จะแคะออกแล้วก็นำไปตากนะคะเพื่อนๆเวลาตากแห้งๆ ก็จะนำมาเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วก็ นะคะรัดปากถุงเก็บไว้กินนานๆนะคะ เพื่อนๆหรือใส่ป้อนทารกที่เกิด ทารกที่เพิ่น พร้อมจะกินข้าวได้นะคะ เพิ่นก็นำกล้วยนี่ไป เคี่ยวใส่กันกับข้าวจ้ะเพื่อนๆแต่พ่อแต่แม่เพิ่นจะเลี้ยงลูกแบบนั้นนะคะ คือกล้วยนี่เป็นกล้วยที่เลี้ยงลูกนะคะยายม้วนก็กินกล้วยนี่แหละค่ะจนว่าใหญ่นะคะ เพื่อนๆค่ะ จนได้มาเป็นยายม้วนทุกมื้อนี้ก็ผ่านการที่พ่อแม่เลี้ยงด้วยกล้วยนี้มานะคะ กล้วยตีบ กล้วยตีบกล้วยตาบจ้ะเพื่อนๆทางอื่น เพิ่นเรียกชื่อของกล้วยว่าชนิดนี้ว่า ชื่อหยังแต่ยายม้วนบ่ฮู้นะคะก็รู้แต่ว่าบ้านยายม้วนเรียกว่ากล้วยตีบจ้ะเพื่อนๆ กล้วยนี่นำมาทอดเป็นกล้วยฉาบเขาจะหอมๆมันๆนะคะเพื่อนๆหากบ้านใดไหนมีนะคะมีกล้วยพันธุ์นี้อยากจะลองเฮ็ดลองทำก็ลองได้เลยนะคะเพื่อนๆ บ่ ใช่ว่าจะทำได้แต่กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยนี้ก็ทำได้เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆถึงว่าเนื้อกล้วยเขาจะไม่เยอะนะคะเขาจะบ่เยอะบ่หนาเหมือน เหมือนกล้วยน้ำว้าแต่ว่ารสชาติก็บ่แพ้นะคะเพื่อนๆบ่แพ้กล้วยน้ำว้าเลยสำหรับยายม้วนก็ชอบเหมือนกันนะคะสำหรับกล้วยนี้จ้ะเพื่อนๆ หลังจากการปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วมาล้างกล้วยจ้ะเพื่อนๆล้างกล้วยจะด้วยน้ำมะนาวน้ำเกลือที่แช่ไว้นะคะแล้วก็เอาขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วมาทำการ ฝานเป็นแว่นๆจ้ะเพื่อนๆยายม้วนจะใส่ที่ฝานมะละกอนะคะ มาฝานนะคะเพื่อนๆก็จะสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่า ฝานขนาดบางขนาดไหนแต่ว่า จะบาง ท่านถ้าหากมีมีดสองคมนะคะก็ ใช้ฝานได้เลยนะคะ มักทางสั้นทางยาวตามสบายเลยนะคะเพื่อนๆได้ทุกรูปแบบแต่ยายม้วนก็จะสาธิตให้ดูว่าฝานลักษณะนี้นะคะ แต่ยายม้วนก็จะนำไปทอดยายม้วนก็บ่ได้ พิถีพิถันนะคะเพื่อนๆว่าจะเอา ทางนอนหรือทางขวาง ตามถนัดใจเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็ได้ออกมาแล้วนะคะสำหรับกล้วยยายม้วนนะคะนี่ คือกล้วยตีบจ้ะเพื่อนๆกล้วยตีบก็ สีขาวนะคะสวยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆยายม้วนก็มีองค์ประกอบอีกชิ้นหนึ่งคือ ใบเตยจ้ะเพื่อนๆใบเตยหั่นความยาวหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆเพื่อจะเอามาทอดใส่กันเพื่อจะเขาจะได้มีกลิ่นหอมเวลาเคี่ยวกล้วย ฉาบเข้าไปก็จะได้หอมกลิ่นของใบเตยนะคะเพื่อนๆมาดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยค่ะนะคะ หากใครอยากได้ สูตรดีไปลองนะคะหากถ้าหากมีบ้านไหนมีกล้วยตีบก็อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆยายม้วนก็วอร์มน้ำมันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาทำการโรย กล้วยที่ ฝานไว้นะคะเพื่อนๆขณะที่โรยกล้วยจ้ะเพื่อนๆนะคะในน้ำมันที่ร้อนไฟปานกลางนะคะ โรยลง เราอย่าเพิ่งไปคนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากล้วยนี่มีความเหนียวมีแป้งกล้วยเขามีแป้งนะคะ ให้กล้วยเขา ยางแห้งหรือแป้งเขาแห้ง ด้วยน้ำมันที่เคลือบให้เคลือบน้ำมันเคลือบเขาให้เขาสุก แป้งแห้งยางแห้งนะคะ เพื่อนๆถึงมาทำวิธีคนที่การคน ถึงมาทำการคนจ้าถ้าหากเราคนตอนที่แป้งยังไม่สุก แป้งกล้วยยังไม่สุกหรือยางกล้วยยังไม่แห้ง อยู่ในกระทะนะคะ เพื่อนๆ กล้วยจะวิ่งจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะผลักกล้วย ไปหากันแล้วกล้วยก็จะจับกันเป็นปั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือเขาแห้งแป้งแห้งยางแห้งเสร็จเรียบร้อยยายม้วนถึงมาทำการคน ก็จะคนง่ายมากๆลักษณะก็จะได้หน้าตาออกมาลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ ในการโรย กล้วยจะเพื่อนๆโรยลงไปนะคะ ในระหว่างโรยกล้วยทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อนๆห้ามคนเด็ดขาดนะคะ โรยไว้สักพักหนึ่งพอให้หน้ากล้วยแห้งแป้งกล้วยแห้งยางกล้วยแห้งในน้ำมันนี่ค่ะ ลักษณะที่ยายม้วน โรยลงไปนะคะ เพื่อนๆโรยลงไปห้ามคนเด็ดขาดตอนนี้ห้ามคนเลยนะคะ รอ แป้งเขานะคะ แป้งเขากล้ามโตเซ็ตโตนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ยางของกล้วยเซ็ตโตจ้ะเพื่อนๆนะคะ จะดูว่ากล้วยเราใส่แล้วนะคะ ถึงมาทำการคนได้ มิฉะนั้นกล้วยจะติดกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ถึงยายม้วนจะ นำกล้วยลงซ้อนๆกันก็บ่ติดนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราบ่ทำการคน ในที่เห็นเนื้อกล้วยยังไม่ใสนะเพื่อนๆไปคนนะคะ เขาจะติดกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะดูว่าตัวเองทำยากไปไหม ที่จริงการทอดกล้วยบ่ได้ยุ่งยากอีหยังนะคะ เพื่อนๆถ้ารู้เทคนิคการทำนะคะ นี่ค่ะยายม้วนจะมาบ่คนนะคะพอเห็นเขาเหลืองใสนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ รู้ว่าคำนวณในสายตาของเราว่า แป้งกล้วย หรือยางกล้วยนะเขาสุกเสร็จเรียบร้อย นะคะเสร็จโตกล้ามเสร็จ เสร็จโตที่บ่สามารถที่จะมาเกาะกันได้นะคะ เราถึงมาทำการคนนี่ค่ะ แบบยายม้วนทำนี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครบ่เชื่อที่ว่ายายม้วนพูดโม้หรือเปล่านะคะ ลองดูจ้ะเพื่อนๆ ทิ่มลงไปแล้วคนเลย น้ำในกระทะที่กระทะใหญ่น้ำมันเยอะๆนะคะ กล้วยก็จะกระจายตัวดี ก็อาจจะบ่ติดได้นะคะ แต่ว่ายายม้วนลองตัวด้วยตัวเองนะคะ ใน ปริมาณน้ำมันที่ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ กล้วยจะวิ่งเข้าจับกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ สำหรับที่ใช้น้ำมันหน่อย เพราะว่าเราก็ทำแบบประหยัดแน่นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าทำก็ทำ ทำกินในครัวเรือนยายม้วนก็บ่ทำขาย หรือใครจะมา ใส่สูตรยายม้วนไปทำขายก็ยินดีนะคะ เพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในการที่เข้ามารับชมนะคะ หากชอบใจเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า กดกระดิ่งจ้าเพื่อนๆเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งจ้าเพื่อนๆเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปจ้านะคะ นี่ค่ะ การโรยกล้วยของยายม้วนนะคะ เพื่อนๆก็จะโรยลงประมาณนี้นะคะ ก็จะ แค่กล้วยที่บ่ ที่จริงแล้วพึ่งกล้วย ให้เขาก้ามจากยางจากแป้ง เขาถือลมนะคะ เพื่อนๆก้ามก็จะยิ่งทอดง่ายนะคะ เพื่อนๆจ้า ชิ้นกล้วยแว่นกล้วยของยายม้วนก็จะบ่สวย เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ากล้วยนี่เขาเป็นลูกเป็นเหลี่ยมๆนะคะ เขาจะไม่กลมเหมือนกล้วยน้ำว้านะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารสชาติบ่แพ้กล้วยน้ำว้าเลยนะคะ เพื่อนๆจ้า ทุกอย่างมีเทคนิคนะคะ ทุกวิธีทำมีเทคนิค มีเคล็ดลับของเขานะคะ เพื่อนๆ หากเข้ามาอยากได้เทคนิคช่องบ้านยายม้วนคนเดิมนะคะ เข้ามาได้ความรู้ไปใช้เต็มๆจ้าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชม และยายม้วนให้กำลังใจเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชม ทุกคนนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆ กดกระดิ่งให้เพื่อนๆทุกครัวเรือนจ้า นะคะ แล้วก็เบิ่งให้บ่ข้ามทุกขั้นตอนจ้าเพื่อนๆจ้า ยายม้วนก็โรยใบ เตยนะคะ โรยใบเตยลงไป นะคะ เพื่อนๆ ใบเตยบางๆ ยายม้วนบ่ได้ทอด ไปพร้อมๆกันกับกล้วยสำหรับหม้อนี้นะคะ เดี๋ยวหม้อต่อไปยายม้วนจะ ทอดผสม ในครั้งเดียวกัน ทั้งใบเตยทั้งกล้วยจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไฟอย่าใช้ไฟแรง ไม่ ไม่ใช่ไฟแรงเกินไปจ้ะเพื่อนๆ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าอ่อนไปก็จะทำให้กล้วยเราบ่กรอบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยายม้วนจะทำกล้วยฉาบสูตรโบราณจ้ะเพื่อนๆ คือ ขั้นตอนแรกยายม้วนนึกว่าจะใช้ จะทำกล้วยฉาบที่บ่ไปเคลือบน้ำตาลนะคะ คือสูตรโบราณ เพราะว่า กล้วยชนิดนี้นะคะ เขามีความหวานในตัวจ้ะเพื่อนๆ ความฝาด มาทำการทอดแล้วเขาจะบ่มีความฝาดเลย เขาจะมีความหวานมันนะคะ แล้วก็กรอบจ้ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ยายม้วนว่าจะทำสูตรโบราณที่บ่โรยน้ำตาล แต่ก็มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองสูตรโบราณนะคะว่าสี หรือหน้าตาของเขาจะน่าทานหรือจะกรอบขนาดใด เดี๋ยวขั้นตอนต่อก็คือ ยายม้วนจะเคลือบน้ำตาลทีหลังนะคะ จะใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆนะคะยายม้วนใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่วัตถุดิบที่มีนะคะ เพราะว่าบ่มีเนยนะคะเพื่อนๆ ตลาดก็บ่เข้า ยายม้วนบ่เข้าตลาด สองสาม เดือนแล้วจ้า นะคะ เพราะว่า ค่ะ เนาะคะ สภาวะสิ่งแวดล้อมมันบ่น่า เข้าเมืองเข้านาจ้าเพื่อนๆนะคะ ก็ หาซื้อได้ตามตลาด หมู่บ้านตัวเองก็ใส่วัตถุดิบที่หาได้นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้แล้วก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สีสันหน้าตาก็ น่าทานอยู่จ้าเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าชิ้นกล้วยเขาจะบ่สวยนะคะ เราจะทอดจนกล้วยเป็นสีเหลืองทองจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่าให้เขาแก่เกินไปนะคะ ถ้าสีแก่ก็จะออกขมนะคะเพื่อนๆจ้ะ แต่ว่า เราจะทำสีเพราะว่าถ้าเราจะไปทอดเคลือบอีกรอบหนึ่งเราต้องไปทำการทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราถึง ไม่ทอดสีที่แก่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะเอาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ากินเปล่าๆโดยที่บ่ไป คลุก น้ำตาลอีกก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ หวานมันในโตนะคะ สำหรับกล้วยพันธุ์นี้จ้า นะคะ หากผู้ใดสนใจอยากได้หน่อพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เขาเครือใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เครือของเขานะใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าเลยนะคะ หน่อพันธุ์ก็มีจัดจำหน่ายอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าหาก มีใครสนใจนะคะ ก็ ยินดีที่จะส่งให้จ้า อย่าลืมนะคะ ห้ามคนเด็ดขาดระหว่างที่โรย ลงไปนะคะ ให้แป้งหรือยางของกล้วยเขาเซ็ตโตก่อนนะคะเพื่อนๆ เราถึงทำการคนเมื่อเราเห็น เนื้อกล้วยขึ้นสีใสๆจ้าเพื่อนๆนะคะ เราถึงมาทำการคน เพราะว่าเทคนิคที่ เราจะ ทำให้กล้วยติดกันจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเราคนคือติดกัน แน่นอนเลยนะคะ ติดกันแน่ๆเลย ติดกันแบบบ่ต้องบอกใครเลยนะคะ อืม บางคนมาใส่มาลองเฮ็ดลองทำนะคะ เพื่อนๆก็จะว่าเอาทอดกล้วยมาคือ ของโมคือบ่ติดกันแต่ที่ของเราทอดคือติดกัน นี่แหละจ้าเทคนิคที่ยายม้วนนำมาแชร์นะคะ คือทอดกล้วย แล้วก็กล้วยบ่ติดกันนะคะ ทำแบบไหนเป็นกล้วยฉาบเราถึงไม่ติดกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะ ดูเขาจะกล้ามหรือสุกเซตโตของตัวตัวของ กล้วยแล้วนะคะ เราถึงมาทำการ ค้นจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเขากรอบไผ่กรอบมันเขาก็จะไปไผ่ไปมันนะคะ เขาจะบอกมาหากันถ้าเขากำลังเซตโตบ่ทันได้ดีพอเวลาเราไปต้องเขาจับกันทันทีจ้ะเพื่อนๆ เป็นก้อนเลยนะคะ เพื่อนๆมันสิว่าเอาทอดแล้วบ่ทำไมบ่เห็นตักขึ้น คือยายม้วนอยากให้ดูว่าการทอดกล้วย ที่โรยกล้วย ไม่ให้ติดกระทะหรือไม่ให้ติดกล้วยบ่ให้วิ่งเข้าหากันบ่ให้ติดกันจ้ะเพื่อนๆ ถึงโรยกล้วย หลายรอบให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากทอดกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเราจะมาทำน้ำตาลจ้ะเพื่อนๆ น้ำตาลไว้เคลือบกล้วยนะคะ ไว้ฉาบกล้วยจ้ะเพื่อนๆ ยายม้วนจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เหยาะน้ำนิดนึงค่ะ ยายม้วนจะใช้น้ำตาลทรายขาวจ้ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้ำน้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆ เพื่อจะไปทำการเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้เขาเหนียวๆนะคะ แล้วเราจะมาทำการ ฉาบกล้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ยายม้วนใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆ บวกกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพื่อจะได้ความหอมของน้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าได้น้ำตาลมะพร้าวก็จะดีนะคะเพื่อนๆ จะหอม ยิ่งขึ้นนะคะ แต่นี่ก็ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ
สิได้ไปลบเสียงลบหยังเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันอีกขั้นตอนต่อไปจ้านะคะ
เว้าก็บ่ได้ประโยชน์
น้ำตาลของเราก็เริ่มละลายแล้วจ้าเพื่อนๆนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ น้ำตาลเขาเหนียวดี แล้วก็จะฉาบกล้วย ติดกล้วยดีจ้าเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากเหนียวเกินไปก็เติมน้ำได้นะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือนิดนึงจ้า แล้วคนให้เขาละลายนะคะ ก็สีของน้ำตาลปี๊บก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ยายม้วนก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเหนียวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายม้วนขอเคี่ยวต่อสักพักนะคะ เดี๋ยวได้ที่ก็จะเอาเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมาราดตอนที่น้ำตาลเขาร้อนๆนะคะ ถ้าน้ำตาลเขาเย็นน้ำตาลก็จะตกผลึกจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะมา ราดเลยตอนที่เขา ร้อนๆนะคะ เนื้อกล้วยของเขาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆหน้าตาน่าทานบ่คะที่บ่ทันราดนะคะ น้ำตาลที่เราได้มานะคะ ที่เคี่ยวมาเราก็มาทำการราดเลยนะคะเพื่อนๆ ฉาบลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เทน้ำตาลที่เราเคี่ยวมาเมื่อกี้นี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ลงไปคลุกเคล้า ให้ทั่วนะคะ ถ้าหากว่าชอบหวานก็โรยนิดนึงจ้ะเพื่อนๆนะคะ มีความหวานแปรมๆนะคะ หากชอบหวานก็โรยลงไปเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ยายม้วนขอเติมอีกนะคะเพื่อนๆเติมลงไปอีกนะคะ ยายม้วนชอบหวาน ชอบหวานน้อยจ้ะเพื่อนๆนะคะบ่เป็นหวานมากละค่ะหวานน้อยหวาน หวานหวานหน่อยละค่ะหวานมากเลยนะคะ ก็คลุกๆให้เขาเข้ากันนะคะ ให้ทั่วกันจ้าเพื่อนๆจ้า ตอนแรกว่าจะทำขนม กล้วยนะคะ กล้วยฉาบสูตรโบราณจ้าเพื่อนๆ ว่าจะบ่ ฉาบด้วยน้ำตาลนะคะ จะทำแค่ทอด แล้วก็ทานได้เลย เพราะว่า กล้วยพันธุ์นี้นะคะ เวลาทอด เขาจะมีความหวานความมันในตัวจ้ะเพื่อนๆ จะอร่อยนะคะ กินเปล่าๆจะมากจะอร่อยมากกว่านะคะ จะบ่ชอบหวาน ส่วนตัวยายม้วนจะบ่ชอบ ใส่น้ำตาล ถ้ากินเปล่าๆก็กินได้เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ถาดที่เป็นรูนะคะ ที่จะให้น้ำตาลที่ส่วนเกินอยู่ในกล้วยนะคะ ให้เขา ไหลหรือสะเด็ดออกนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะพักรอไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทอดต่อจ้ะเพื่อนๆนะคะ น้ำตาลที่ยายม้วนใส่คลุกเคล้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ มีความเหนียวนะคะ มีความเหนียวแต่ว่ากล้วยของเราก็ยังกรอบนะคะเพื่อนๆ ก็หน้าตาประมาณนี้สีสันนะคะ เพื่อนๆก็สวยอยู่นะคะ เสียถึงแต่ว่ารูปร่างลักษณะของ จิ้น ของกล้วยจะเพื่อนๆ คือ กล้วยนี่บ่แข็งนะคะเพื่อนๆ มันบ่แข็ง ก็เลย เขาบ่กลมว่าสั้นถอดจ้ะเพื่อนๆ กล้วยนี่เขาบ่กลมนะคะ เดี๋ยวมาขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเรามาทอดกันก่อนจ้าเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ กล้วยที่คลุกด้วยน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยเราจะมาทอดอีกรอบนะคะ เพื่อนๆยายม้วนก็จะสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะ แค่ว่า ทอดให้ชมจ้าเพื่อนๆ แต่ว่า ก็มาดูขั้นตอนสุดท้ายคือการเสร็จ นะคะเพื่อนๆ การทำขนมกล้วยฉาบจ้ะเพื่อนๆนะคะ สูตรโบราณของยายม้วนนะคะ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้านะคะยายม้วนก็ย้อนลัดตัดตอนคือ ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆฉาบ น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจ้าฉาบด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวนะคะ ไม่มีเนยนะคะทำตามวัตถุดิบที่มีจ้าเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ รอให้กล้วยเสร็จโตเสร็จโตจ้าเพื่อนๆแล้วเขาก็เย็นเรียบร้อยเขาก็มาทำการ กรอกถุงนะคะ เพื่อนๆเพื่อเก็บความกรอบจ้านะคะ สาระของยายม้วน ก็ขอจบลงเพียงซ้ำนี้จ้าพี่น้องจ้านะคะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ